อืมมากันอีกแล้วนะครับ สีสุดพรีเมียมอีกหนึ่งตัวนะครับผม Dark Met Omega ครับ สวัสดีครับ สีพ่นรถยนต์ CPK ครับ วันนี้พามาดูสีสุดพรีเมียมอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ก็มันมีชื่อสีว่า Dark Met Omega นะครับ รหัส บี แปด หก นะครับ เป็นรหัสสูตรสีของผมเองนะครับ งานนี้ก็จะเป็นโคแม็กเต็มระบบอีกเช่นเคยนะครับ ก็จะมีทั้งกาว เอ บี หนึ่งห้าศูนย์ และก็ เอ บี หนึ่งหกศูนย์ นะครับ สีทุกตัวของผมเป็นโคแม็กแท้ทั้งระบบนะครับ ยันตัวกาวนะครับผม เรื่องมาตรฐานไม่ต้องพูดถึงนะครับ ผม number one อยู่แล้วนะฮะ โอเคเรามาดูสีกันดีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับผมจะใช้เป็นบอลฟลาย Extra Bright อลูมิเนียมนะครับ แล้วยังมีเม็ดมุกนะครับ Galaxy Blue อี เอฟ เอ็กซ์ นะครับผม ดูเผินๆนะครับ เพื่อนๆจะมองมันดูเป็นสีเทาตะกั่วธรรมดานะครับ แต่บอกได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมตั้งใจทำมากๆนะครับ มีองค์ประกอบหลากหลายนะครับผม แต่เราไม่ได้มาเปิดให้ดูนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวมาดูตอนพ่นกันนะครับ โอ้โห มันสวยมากนะครับ ตอนนี้ผมก็นำไปพ่นมาเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ โอ้โห ละมุนตานะครับ เป็นไง เม็ดบอลอลูมิเนียมนะครับ ลอยขึ้นหน้านะครับผม โคตรสวยนะฮะ ก็เป็นลักษณะเด่นของอลูมิเนียมฟลาย Extra Bright นะครับ มันจะโชว์หน้าสีที่เปล่งเงินนะครับ และหน้าข้างที่ดำลึก บวกกับ Blue Galaxy ด้วยนะครับ มันเลยทำให้หน้าตรงนะครับ มันเปล่งลอยแบบอิ่มๆนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ ในสีมันจะมี Blue Galaxy นะครับ เป็นเม็ดน้ำเงินน้ำเงินนะครับ บุบะบุบะอยู่นะครับ ตัวเม็ดมุก Blue Galaxy นะครับ ผมก็ไม่ได้ใส่เข้าไปเยอะนะครับ มันก็เลยดูเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ผมใส่เข้าไปเพื่อปรับให้มันเปล่งหน้าตรงเงินนะครับ มันเลยดูเงินจัดๆนะครับ แล้วก็พลาวนะครับผม นี่แหละคือลักษณะเด่นของเอ่อ Galaxy Blue นะครับ อี เอฟ เอ็กซ์ อ่าเราก็จะพาเดินชมหลายๆมุมนะครับ จะได้เห็นในทุกรูปแบบนะครับผม ลักษณะของเขาก็จะเป็นเทาแบบลึกๆนะครับผม แล้วพอโดนแสงปุ๊บเม็ดอลูมิเนียมมาเล่นไฟทันทีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกลางแจ้งกันบ้างปะ ตอนอยู่ในร่มเขาก็จะออกเทาๆตะกั่วตะกั่วนะครับ อืม แต่พอออกแดดเท่านั้นแหละ โอ้โห เม็ดอลูมิเนียมนะครับ ออกมาเล่นไฟทันทีนะครับ นี่ของคุณภาพมันก็จะแบบนี้นะครับ เม็ดบอลเรียงตัวกัน ระยิบระยับนะครับผม ไม่กระเด้งกระดอนนะครับ โอ้โห ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ โคตรสวย หรือที่วัยรุ่นเรียกกันนะครับ เทากันก็คือแบบนี้นะครับผม นี่ก็จะเป็นสไตล์สีของร้านเราเองนะครับผม โอ้แจ่มจัดจริงๆนะฮะ